คลิปนี้นะครับผมพามาชมเจ้า Toyota Altis แพ็คคู่เลยนะ เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบสอง กับปี สิบสาม นะ ทั้ง สอง คันนี้นะครับผ่อนสบายๆนะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบสองจุดสิบสาม ไมล์แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โล ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาเท่ากันนะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นโฉมหน้าแบนแบบนี้เลยนะ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ ปี สิบสาม คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน โล ไม่เคยติดแก๊สทั้งคู่นะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน หก ปีเพียงเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อปรถมือสอง เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่บริษัททอโต้นะครับ อยู่ซอยสุวินทวงศ์นะครับ หนึ่งทับหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะครับผมพามาชมนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ ผ่อนสบายๆนะ ผมขอแนะนำสองคันนี้เลยนะ เป็นเจ้า Toyota Corolla Altis เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E ทั้งคู่ปี สองพันสิบสอง กับปี สองพันสิบสาม นะครับนะ เป็นรถนะครับที่อึดถึกทนนะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับเจ้า Toyota Altis นะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานผ่อนสบายๆ ราคาไม่แพงนะ ผมขอแนะนำสองคันนี้นะครับ อะไรก็หาง่าย ค่า maintenance ถูกนะ แล้วก็เป็นรถที่อึดถึกทนนะครับ คันสองคันนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยติดแก๊สทั้งคู่นะเป็นรถเบนซินล้วน เป็น หนึ่งจุดแปด ตัวรุ่นตัว E นะครับ ปี สองพันสิบสาม กับ สิบสอง นะครับ คันนี้ปี สิบสองจุดสิบสาม คันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคาเท่ากันเลยนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้างบอดี้ตัวรถเป็นไง เดี๋ยวผมพารับชมกันนะครับสำหรับ สอง คันนี้นะครับ ฟรีดาวน์นะจะผ่อน หก ปีนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะ มาเริ่มที่คันแรกกันก่อน สำหรับตัวนี้นะสีดำนะครับ ก็จะได้มาเป็นชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลย สวยมากคันนี้นะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ สามสามห้าสาม คันนี้เลขไมล์นะครับ วิ่งใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector แบบนี้เลยนะ โคมไฟใสๆ พร้อมใช้เดี๋ยวเราล้างสปาขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คันนี้ได้มาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวด้านล้อแม็กคันนี้นะครับนี่ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอัลลอยสีบรอนซ์เงินนะ เป็นแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ คันนี้จะเป็นยาง Nexen นะครับนะ น่าจะปีเก่าหน่อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ยางเริ่มแตกลายงานแล้วนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนะ บอดี้สวยเดิมนะครับ รับประกันโครงสร้างทั้งสองคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอน เดี๋ยวพารับชมในส่วนของภายในการคันนี้นะสำหรับภายในคันนี้นะ ก็เจ้าของเก่านะครับนะ เป็นหุ้มนะครับ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ภายในจะได้มาเป็นหุ้มหนังสีดำนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ คันนี้พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนนะ วิทยุเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานมีมาให้ครบ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับ บอดี้เดิมๆสวยมากคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะพาพี่ๆดูเลยนะครับ ด้านตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ แกะรีวิวให้พี่ๆดูแบบนี้เลยนะตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ สวยเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ออกได้หมดนะครับนะ อยากเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ นะครับให้ดูโครงสร้างหัวน็อตทุกอย่างเสาบีนะครับเดิมๆเลยเหมือนพี่มาดูรถจริงนะครับนะผมรีวิวแบบละเอียดนะครับนี่แล้วก็ด้านกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันคิ้วกันสาดครบๆเลยคันนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันสำหรับด้านหลังนะภายในก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถือว่ากว้างนะครับเป็นเบาะหนังสามหมอนนะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับตึงๆแบบนี้เลยนะบอดี้เดิมนะครับโครงสร้างเดิมและภายในสวยมากนะครับด้านบนตะเข็บเป็นอาร์คนะครับก็แกะรีวิวให้พี่ๆรับชมดูแบบนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเช่นเคยนะครับสวยเดิมนะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มมากๆราคานี้ป้ายแดงนะครับ แปดแสน กว่านะสำหรับตัวโฉมหน้าแบนแบบนี้นะครับดิสเบรกนะครับมีมาให้ครบทั้งสี่ล้อด้วยนะครับคันนี้นี่สวยมากแล้วก็มีชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะด้านท้ายมาดูกันนะครับตัวนี้นะมีเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะครับสองตำแหน่งนะครับนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้นะเจ้าของเก่าต้องบอกเลยว่าดูแลดีแล้วก็แต่งมาสวยมากคันนี้นะครับนะทั้งถ้าเป็นคันนี้นะคันนี้ก็จะเดิมๆนะไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยจะมีสเกิร์ตด้านข้างมีมาให้เฉยๆนะสำหรับตัวนี้นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โลนะคันนี้ไมล์น้อยกว่านะครับประมาณหมื่นกว่าโล นะครับหมื่นกว่าโลนะครับคันนี้ นะราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเท่ากันนะครับห้าเอ่อหกปีจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนะครับไม่เกิน หกพัน ประมาณนี้นะครับไฟหน้าเหมือนกันนะครับก็คือตัวเดียวกันโฉมเดียวกันเลยนะคันนี้ก็จะ ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับถือว่าสวยทะเบียนนี้เลยนะครับนะห้าห้าแปดหกนะครับเรียมสันตัวรถเหมือนกันสภาพสวยทั้งคู่นะครับคันนี้นะผมดูยางให้คันนี้นะคันนี้จะเป็นแม็กขอบสิบห้านิ้วนะครับแล้วก็ตัวยางนะครับคันนี้ยางเดี๋ยวผมดูให้ยางดันลอบนะตัวนี้รัดด้วยยางดันลอบ นะครับก็ถือว่ายางนะครับได้ยางปีใหม่อยู่ตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องยงเรื่องยางหรือว่าของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับเรียมสันตัวรถภาษีนะครับนะหกแปดเดี๋ยวเราต่อให้เรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงนะภาษีพรบก็ต่อให้ครบถ้วนทุกอย่างนะครับพร้อมใช้แน่นอนนะครับนะปล่อยไปแบบสภาพพร้อมใช้ลูกค้ารับไปได้ไปสภาพพร้อมใช้เลยนะครับให้ดูภายในการสำหรับภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับนี่เบาะผ้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องเสียงวิทยุนะครับเดิมจากโรงงานเหมือนกันเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับคันนี้ก็จะได้ไมล์น้อยกว่านะครับดูโครงสร้างการสวยเดิมแบบนี้นะผมขออนุญาตพาพี่ๆดูโครงสร้างกันนะครับด้านบนนะครับรับประกันโครงสร้างเหมือนเช่นเคยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตะเข็บเป็นอาร์คสวยเดิมชัดเจนแบบนี้ใครที่กำลังมองหานะครับรถเก๋งนะครับที่อึดถึกทนนะอยากใช้งานจริงๆแล้วก็ผ่อนสบายๆผมขอแนะนำนะอัลติสนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนะที่ เป็นรถที่อึดถึกทนนะครับแล้วก็ประหยัดไม่พอนะครับค่า maintenance นะครับอะไรนะครับหาง่ายนะครับเข้าศูนย์แต่ละทีนะต้องบอกเลยว่าไม่แพงนะครับอะไรก็หาง่ายเข้า อู่ได้ทั่วประเทศนะครับนะซ่อมได้นะครับอู่ทั่วไปซ่อมได้ง่ายๆเลยนะครับนี่ให้ดูนะครับสวยงามนะครับคันนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันนะครับดิสเบรกมีไม้ครบทั้งสี่ล้อเหมือนกันนี่สวยงามจริงนะครับเดี๋ยวพาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพาดูด้านท้ายเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้พี่ดูเลยนะที่เก็บสัมภาระตัวเก็บสัมภาระทุกอย่างนะครับนี่ที่เปิดด้านท้ายก็จะสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับคันนี้สวยเหมือนกันนะคันนี้สีบรอนซ์เงินเดิมๆสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ด้านท้ายมาดูกันมีเก็บสัมภาระนะต้องบอกเลยว่ากว้างนะครับนะเดี๋ยวฟิล์มนะติดตั้งให้ใหม่กระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยนะแล้วได้ให้ดูหัวน็อตฝาท้ายนะครับน็อตเดิมเลย sealer เดิมนะครับนี่ดู sealer เดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยขันนะไฟท้ายนะครับของไทโคยโตะยังอยู่นะครับนี่ก็ไฟท้ายแท้เดิมอยู่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูหัวน็อตโครงสร้างทุกอย่างเดิมแบบนี้ sealer ก็เดิมๆนะครับนี่เราเปิดให้ดูด้านท้ายคันนี้บ้างนะครับคันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดด้านท้ายดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้พี่ๆดูเลยนะครับนี่ให้ดูแบบละเอียดนะเหมือนพี่มาดูรถจริงกันนะครับบอกเลยว่าดูคลิปนี้จบนะบางท่านนะครับลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างอยากดูรถ เพิ่มเติมตรงไหนนะครับวิดีโอคอลดูรถได้นะครับนี่ตัวนี้ก็ที่บังสัมภาระมีให้เหมือนกันตัวนี้เนี่ยที่วางเป็นตัวถาดรองนะครับล้อแม็กยางอะไหล่มีให้ครบทั้งสองคันนะต้องบอกเลยว่านี่สวยเดิมจริงแล้วดูซีลลง sealer นะครับซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรถไม่มีจมน้ำน้ำท่วมนะครับรับประกันให้นะครับซื้อไปตรวจสอบพบเจอภายหลังนะครับยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตทุกอย่างนะครับหรือว่าจะเป็นตัวซีลนะครับนี่โอ้โหสวยจริงนะหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับไฟท้ายแท้เดิมเหมือนกันจากโรงงานนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าก็ได้ชุดแต่งมาสวยงามนี่หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขันนะงั้นเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์ทั้งสองคันเลยนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเปิดผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆรับชมในส่วนของเครื่องยนต์ทั้งสองคันเลยพามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับทั้งสองคันเลยนะเครื่องยนต์ทั้งสองคันจะเป็นตัวเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด นะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ทั้งคู่นะต้องบอกว่าเครื่องยนต์นะสำหรับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะอึดถึกทนแน่นอนนะใช้งานอีกยาวๆวิ่ง สามแสน สี่แสน โลนะไม่มีปัญหานะขอแค่เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามระยะนะครับอันนี้ตัวบงตัวแบตหรือว่าจะเป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับมามาชมโครงสร้างกันนะครับคันนี้นะครับคันหน้าทุกอย่างนะครับแท้เดิมอยู่นะครับคันนี้นะไม่มีการซ่อมคันหน้าหรือว่าการทำสีใหม่ใดๆนะครับไฟหน้าก็ยังเดิมนะคันนี้ซุ้มชงซุ้มโชคนะครับสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในส่วนของเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างนี่ให้ดูเลยเครื่องยนต์แห้งๆนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าใหม่กริบนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนะหัวนงหัวน็อตนะฝากระโปรงยังเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับถือว่าคุ้มเลยนะใครที่ได้ไปนะครับ sealer นะครับเดิมนะครับซีลลง sealer ด้านบนสติ๊กเกอร์มกตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะครับนี่บอกเลยว่า สวยเดิมจริงนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถสภาพสวยเกรด A แบบนี้นะห้ามพลาดนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะแล้วพามาดูในส่วนของคันนี้กันสำหรับคันนี้นะเหมือนกันนะครับนะคันหน้าทุกอย่างหม้อน้ำหรือว่าจะเป็นตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวามีระบบเบรก เอ บี เอส ให้แล้วทั้งคู่นะครับเครื่องยนต์นะครับแห้งๆนะน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยอะนะครับเครื่องยนต์ใหม่มากนะต้องบอกเลยว่ารถอายุสิบกว่าปีแล้วนะครับประมาณสิบสองปีเข้าปีที่สิบสามประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า นี่สติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูแก้มด้านซ้ายด้านขวาสภาพสวยมากนะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับนี่ซีลลง sealer ด้านบนสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับมก sealer ด้านบนนะครับนิ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็มกตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบชัดเจนนะครับทั้งสองฝั่งหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันจริงๆนะใครที่กำลังมองหาเจ้าโตโยต้าโคโรล่าอัลติสนะสำหรับตัวโฉมหน้าแบนแบบนี้ผมมีให้พี่ๆเลือกมากกว่า สองคันนะตอนนี้มีสองคันนะครับแต่ถ้าเป็นอีกโฉมหนึ่งผมมีให้เลือกอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโฉม All New นะตอนนี้ปียี่สิบภายในดำ Altis จี อาร์ หรือว่าจะเป็นตัว Altis Hybrid นะมีให้พี่ๆเลือกนะสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะฮะนะสำหรับวันนี้ผมมามาอัปเดตสำหรับสำหรับทั้งสองคันนี้นะให้พี่ๆเลือกในงบผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่หกปีนะ ห้าพัน บาทเท่านั้นติดต่อหาผมได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยมีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับนะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยหนึ่งปีนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะสำหรับสองคันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษไม่ได้เป็นดอกเบี้ยปกตินะก็เลยจะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมาถือว่าคุ้มนะครับได้ในราคารถที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่กำลังมองหานะครับอยากได้ไว้ใช้งานอึดถึกทนนะครับผมขอแนะนำเลยทั้งสองคันนี้นะครับได้ไปคุ้มแน่นอน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะติดต่อหาผมได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ